สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลนะคะ วันนี้ไข่ดาวเล่าหวยนะคะมีแนวทางไฮไลท์เด็ดๆมาฝากกันนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่ามีเจ้าไหนบ้างนะคะของแนวทางแรกนะคะที่นำมาเสนอให้ให้ชมกันนะคะจะเป็นของ ของแอดแมงปอนะคะงวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกสามให้บนนะคะ บนล่างนะคะสามตัวบนนะคะให้หกสองศูนย์ สี่สองศูนย์ สี่แปดศูนย์ สี่แปดเจ็ด สี่หกสอง เก้าหกสอง นะคะส่วนสองตัวนะคะบนล่างนะคะให้สองศูนย์ หกสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด เก้าสองนะคะ สังเกตตรงที่มีดอกจันนะคะก็คือจะเน้นเป็นพิเศษนะคะ เช่นหกสองศูนย์ สี่สองศูนย์ สี่แปดศูนย์ เก้าหกสอง สอง สอง สองตัวนะคะที่เน้นก็คือสองศูนย์ หกสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง และเก้าสองนะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของแมงปอนะคะ ใครติดตามเจ้านี้อยู่นะคะก็แคปเจอร์หน้าจอเก็บข้อมูลตัวเลขกันไว้ก่อนนะคะ เรามาดูของ แนวทางต่อมานะคะ อของเจ้านี้นะคะหนุ่มบรบือ งวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกสามนะคะได้มาแล้วนะคะเป็น ชุดสองตัวนะคะหนุ่มบรบือให้ชุดสองตัวนะคะคือศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสี่ สองห้า นะคะอันนี้จะเป็นชุด สองตัว บนล่างนะคะสำหรับ เจ้านี้หนุ่มบรบือนะคะ ต่อมานะคะแนวทางต่อมา จะเป็นของออินตาเพชรใจแสงนะคะ เรามาดูกันนะคะงวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกสามให้วิ่งบนนะคะสอง รองสามนะคะ วิ่งบนสองล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ สามตัวนะคะให้สาม หก สอง หก สาม สอง สาม หนึ่ง ห้านะคะแล้วก็สังเกตตัวที่วงเอาไว้ตัวเลขที่วงไว้ก็คือจะเป็นเลขที่เน้นนะคะ เน้นสาม หก สองกับหก สาม สองนะคะสำหรับคู่โต๊ดบนนะคะ ให้มา สี่หางนะคะ คู่โต๊ดบนนะคะได้แก่ สามหก สามสอง หกสอง สามหนึ่ง นะคะแล้วก็ที่เน้นนะคะก็คือตัวที่วงกลมนะคะ สามหก สามสอง และ หกสอง นะคะสำหรับล่างนะคะ ล่างนะคะให้เด่น หกห้า นะคะ ห้าหก รองนะคะ ห้าหนึ่ง หนึ่งห้า นะคะ capture หน้าจอเก็บข้อมูลกันไว้นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้นะคะของเจ้านี้ออินตาเพชรใจแสงจะเข้าอีกหรือไม่นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นเลขเด็ดปลดหนี้นะคะ ของงวดที่ผ่านมานะคะนี่ ของเลขเด็ดปลดหนี้นะคะเข้า เก้าแปด นะคะสองตัวตรงๆเลยนะคะ สำหรับงวดวันที่ สิบหก กันยายนนี้นะคะไข่ดาวได้มาแล้วนะคะเรามาดูเลขกันนะคะว่า จะมีเลขตัวไหนที่น่าสนใจ เลขเด็ดปลดหนี้นะคะให้ บน ห้าห้าเก้า นะคะ เก้าเก้าห้า ล่างนะคะ ห้าสาม กับ เจ็ดหก นะคะทวนอีกครั้งนะคะ บน ห้าห้าเก้า กับ เก้าเก้าห้า นะคะสำหรับล่างนะคะให้ ห้าสาม กับ เจ็ดหก นะคะ เจ้านี้ก็สถิติดีนะคะเข้าติดต่อกันนะคะเรามาลุ้นกันนะคะงวดนี้ว่า จะ เข้าอีกหรือไม่นะคะ ต่อมานะคะจะเป็น แนวทางของยายตุ้มนะคะ เป็นสรุปหวยรัฐนะคะงวด สิบหก กันยายน สองห้าหกสาม แนวทางของยายตุ้มให้วิ่งบน เก้า กับ สอง นะคะสามตัวนะคะ เก้า สาม สอง เก้า สอง หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง นะคะตัวที่เน้นนะคะก็คือสังเกตตัวที่ขีดเส้นใต้เน้น เก้า สาม สอง นะคะสองตัวนะคะสองตัวบนให้ เก้า สอง เก้า สาม สอง สาม เน้นก็จะเป็น เก้า สอง นะคะ สำหรับวิ่งล่าง นะคะ เก้า กับ หก นะคะ สองตัวล่างนะคะให้ เก้า หก เก้า สาม สาม แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด นะคะแล้วก็ตัวที่ขีดเส้นใต้ที่เน้นเอาไว้นะคะก็คือ เก้า หก กับ เก้า สาม นะคะใครที่ชอบแนวทางของยายตุ้มนะคะชอบเลขวิ่งก็ capture ข้อมูล capture หน้าจอเก็บตัวเลขไว้เป็น ไว้พิจารณาในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สำหรับต่อมานะคะ จะเป็นของเพชรก้าเด็กชายนำโชคนะคะงวด สิบหก กันยายน สองห้าหกสาม นะคะ ของเพชรก้านะคะ ให้ตัวเลขมานะคะ สองเก้า นะคะ หกหกเจ็ด นะคะ สองตัวนะคะให้ หกห้า เก้าห้า หกสอง เก้าสอง นะคะอ่ะอันนี้จะเป็นแนวทางของ เพชรเพชรกล้านะคะเด็กชายนำโชคงวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกสามนะคะแคปเจอร์หน้าจอเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ อ่า เรามาดูเจ้านี้นะคะเป็นแนวทางของโค้งสุดท้ายนะคะ อ่า งวดสิบหกกันยายนสองห้าหกสามนะคะให้เด่นบน ห้า เก้านะคะให้เด่นบนห้ากับเก้านะคะ คู่ชุดรวยนะคะสอง สองตัวนะคะสองตัวบนให้ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปดนะคะ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปดนะคะอันนี้จะเป็นคู่ชุดรวยบนนะคะให้ระวังชุดเบิ้ลนะคะห้าห้ากับเก้าเก้านะคะ ส่วนสามตัวนะคะให้หนึ่งห้าสาม แปดห้าหก ศูนย์เก้าสาม สี่เก้าหก นะคะทีนี้เรามาดูเด่นล่างนะคะเด่นล่างเอ่อให้ศูนย์กับสี่ นะคะคู่ชุดรวยนะคะล่าง ให้ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะคะคู่ชุดรวยนะคะให้สี่สอง สี่หก สี่เจ็ดและสี่แปด นะคะระวังชุดเบิ้ลนะคะให้ระวังก็คือศูนย์ศูนย์กับสี่สี่ นะคะอันนี้จะเป็นแนวทางของโค้งสุดท้ายนะคะ ค่ะต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเลขมงคลด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆนะคะสวัสดีค่ะ